ถ้าสู้ไม่ไหว ถ้าสู้ไม่ไหวนะฉันจะไปเรียกแบทแมนมา
โอ้ยเจ้าอ่อนแอเหรอ จะสู้ข้าไม่ได้หรอก เป็นพลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แบทแมนคะมาช่วยฉันหน่อยค่ะ
โอ้ยแบทแมนจะมาเหรอเนี่ย เขาไม่ยอมแพ้หรอก
ฮะให้ช่วยเหรอได้
อ้าวแบทแมนโอ้ย ช่วยด้วย
เป็นไงล่ะเพื่อนฉันน่ะ สู้ไหวไหมล่ะแล้วฉันสู้ไหวไหมล่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไปเรียกเพื่อนมาดีกว่าช่วยด้วยไอ้เจ้ากลัวกระโหลกช่วยด้วย ฮะ ใครบังอาจมาทำร้าย เพื่อนของข้าไอ้เจ้าแบทแมน โอ้ย
ที่หลังค่ะเธออย่าใจร้ายสิถ้าเธอใจร้ายอีกนะฉันจะทำเธอให้ตายคนหนึ่งเพื่อนเธอเมื่อกี้เลย
อ๋อฉันก็ไม่ได้ใจร้ายอะไรมากนะฉันก็แค่อยากกินขนมอ่ะฉันไม่มีตังค์อ่ะฉันก็ไปขโมยขนมมากินน่ะ ทำไมอ่ะการขโมยไม่ดีเหรอ
อ่ะกินน้ำปะ
ขอบใจมาก นี่จะฆ่าข้าใช่ไหมใส่ยาพิษใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วเอาน้ำให้ข้ากินทำไมทำไมต้องมาทำดีกับข้าด้วยในเมื่อข้าทำชั่ว ทำไม่ดีแอบขโมยกินขนมของคนอื่น
ได้เธอให้เธออยากตายใช่ไหม
อ๋อข้าไม่อยากตายข้าไม่อยากตาย ข้าแค่อยากกินขนมข้าไม่มีตังค์ซื้อขนมข้าก็เลยไปขโมยขนมของคนอื่นกิน
นั่นไงคนนั่นไงอาหาร
ข้าอยากกินมาก การขโมยเป็นสิ่งที่ดีไหม
ไม่ดีนะก็กินอาหารนั่นสิฉันบอกไม่ให้กินนะ
ให้ข้าเหรอ แสดงว่าท่านอภัยให้ข้าใช่ไหม
ใช่
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
แบทแมน ท่านเป็นคนดีมากเลย
ทีหลังอย่าไปขโมยของคนอื่นนะ
ทำไมล่ะ
มันเป็นสิ่งไม่ดี
ไม่ดียังไง
บาปกรรมอย่าไปทำอีกนะ
อ๋อข้ารู้แล้วข้าจะไม่ขโมยของอีกแล้วข้ากลัวแล้ว
ไปกินตรงนู้นไป
ขอบใจท่านมากนะ ไปดีกว่าเดี๋ยวข้าขอเรียกเพื่อนข้ามากินด้วยได้ไหมอะ
ได้
ท่านอภัยให้ข้าเหรอ
ใช่
ท่านไม่โกรธข้าเหรอ
ใช่
ที่ข้าขโมยของของท่านกินน่ะ
ใช่ไปกินตรงนู้นกับเพื่อนเธอไป
อ๋อขอบใจท่านมากนะ
เป็นไงล่ะ ไปกินตรงนู้นสิ ฉันใจดีฉันเป็น พระเอกนะ
นางเอกนางเอก
ฉันเป็นนางฟ้า
โอ้โหเธอเป็นนางฟ้าเดินดินเธอเป็นนางฟ้านี่เองถึงใจดีให้อาหารกับฉันกินฉันขอสัญญาต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนดีฉันจะไม่ขโมยของของเธอมากินอีกนะ
ไปกินตรงนู้นสิ
ขอบใจเธอมากนะ
ไม่เป็นไร ซูเปอร์แมนถังก็ไปกินสิก็กินหรือเปล่า
ข้าจะขอบใจเจ้ามากนะที่ช่วยแบ่งปันข้า
ไม่เป็นไร
หน้ากากเราก็มีทั้งหมด4แบบนะคะก็ซื้อมาจากร้าน20 บาทนะคะนี่แบบแรกก็มีนี่
ใจมีเบสบินนะคะ
อันนี้แบ็คแมนนะคะ
ตั้งแต่เป็นเบส ใช่ค่ะเบสซินด้วย
ขอมองกล้องมองกล้องหน่อย
แบ็คแมนเย่ เย่ action ด้วย action แล้วก็มี
เย้
แบ็ควูแมนนี่แบ็ควูแมนก่อน อันนี้ตัวโจ๊กเกอร์เนาะ นะคะตัวโจ๊กเกอร์ <laughs> มันก็มองไม่เห็นสิลูกอยู่ตรงตาเนี่ยแต่ถูกแล้ว
ใจอยากถือตรงปากหนูใจอยากถึงตรงปาก
อ๋อจ้าจ้าจ้านะอ่ะ ก็มี เอามา อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็น หัวกะโหลก
โจรสลัด
โจรสลัด อ๋อเมื่อกี้มันค่ะ นี่ หัวกะโหลกโจรสลัดนะคะ นี่แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นนี่แบ็ควูแมน
แบ็คบูแมนมีลิปสติกด้วยเนาะแบ็คบูแมนอะ
สวยงาม
แบ็คบูแมนมีลิปสติกด้วยอะ
แบ็คแมนกับแบ็ควูแมนนี่ก็เป็น ฝ่ายคนดีนะคะ
นี่นะคะมีลิปสติกด้วยอ่ะมีลิปสติก
คนดี จ้า
ลิปสติก
จ้าจ้าจ้า นะ
หนังอ่ะ
อันนี้ก็เป็นโจรนะคะ
หนัง
โอเค
เอานี้ผมจะ
วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้ทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
ยายมาแล้ว
เป็นยายอีก
โอ้ยพี่โอ้ยกูสั่นเลยโอ้ลูกดิ
เป็นอะไรยาย
เมื่อกี้ยายฝันว่ามีพี่
ผีตัวไหน ผีตัวนี้เปล่า
ผีตัวนี้นะผีตัวนี้ผีตัวนี้
ตัวไหนแบ็คแมนไม่ได้เป็นผีนะ สวัสดียาย
สวัสดี
รู้ละทำไมหน้าเป็นแบบนี้ มันกดตกตานี่เอง
นะ
มันกดตา
อ๋อเหรอ
ถึงว่าทำไมถูกใจตาอยู่อย่างเงี้ย
ไหน
มันกดตา นี่ไงลืมตาไม่ได้เลยมันกดตาอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่า
วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้ทั้งทาง
น้องใจหนาวอ่ะ
YouTube Facebook และ Instagram ค่ะ
ค่ะใจหนาวมากอุ้ยหนาวจัง
บ๊ายบายค่ะ